สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สาวสุดอึดอัดญาติแฟนขอจัดงานแต่งในบ้านลั่นอยากประหยัดงบควรให้ดีไหม กำลังเป็นกระทู้มาแรงเมื่อสมาชิกรายหนึ่งได้ปรึกษาปัญหาโดยเล่าว่าหลานของแฟนมาขอจัดงานแต่งที่บ้านของเธอเธอดูจะใจแคบไปไหมถ้าไม่อยากให้จัดงานภายในบ้านโดยสาวเจ้าของกระทู้เผยว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่กับแฟนเป็นทาวน์โฮมส่วนหลานของแฟนอาศัยอยู่ที่คอนโดพวกเขาให้เหตุผลว่าไม่สะดวกและอยากประหยัดงบจึงเลือกสถานที่จัดงานเป็นบ้านของเธอซึ่งฐานะทางบ้านของแฟนไม่ค่อยดีนักและพี่สาวแฟนชอบมายืมเงินพวกเธอบ่อยๆรายละเอียดของงานคร่าวๆมีผู้ร่วมงานราวห้าสิบคนโดยจะจัดงานที่ทาวน์โฮมของเธอในช่วงเช้าส่วนช่วงเที่ยงจะไปเลี้ยงอาหารที่อื่นแต่ทั้งนี้เธอคาดว่าญาติน่าจะพูดความจริงไม่หมดเพราะญาติคนนี้เป็นคนชอบจัดแจงไม่ค่อยมีความเกรงใจเพราะเคยจัดงานปีใหม่ร่วมกันแล้วญาติของเขาเมาโวยวายและทำตัวเหมือนมันเนียนแอบกินฟรีแถมยังพาเพื่อนมากินเลี้ยงโดยไม่บอกเธออีกด้วยดังนั้นเธอไม่ค่อยอยากให้มาจัดงานที่บ้านมากนักเพราะขนาดมันไม่ได้กว้างมากและรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวแต่บ้านหลังนี้เธอกับแฟนช่วยกันออกค่าใช้จ่ายคนละครึ่งดังนั้นเธอจะดูใจแคบไปไหมหากไม่อนุญาตให้จัดด้านความคิดเห็นชาวเน็ตแนะนำว่าลองนำเรื่องการจัดงานแต่งไปแจ้งนิติและแจ้งจำนวนคนด้วยจากนั้นให้นิติไม่อนุญาตให้จัดงานโดยระบุเหตุผลความสงบความวุ่นวายต่างๆจากนั้นก็แจ้งเรื่องนี้ให้ญาติทราบถ้าดึงดันจะจัดก็ให้ญาติไปขออนุญาตเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ